เดี๋ยวนี้จะมาเจาะห่วง ใส่ห่วงห่วงกลมกันครับมันจะเจาะปกติไม่ได้นะครับเพราะว่ามันหนา เนี่ยครับห่วงกลมมันจะใหญ่เงี้ย เนี่ยถ้าเราไปเจาะ เจาะทะลุ ปกติเงี้ยมันเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าห่วงมันโค้ง เราต้องเจาะ ทะแยงเข้างี้นะครับ ก่อนอื่นก็วัดวัดดูนะครับว่ามันอยู่ประมาณไหน วัดแบบเนี้ย แล้วก็เอา กามาร์กไว้นะครับ มาร์กไว้ประมาณนี้ จุดที่เราจะเจาะนะครับ นี่ เราจะเจาะ เฉียงเฉียงมางี้ทั้งสองอันนะครับ ผมจะใช้ดอกเล็กนำไปก่อนนะครับ เฉียงลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเอาดอก ดอกมะยมตามนะครับ เจาะให้มันมาชนกันนะครับ ชนกันแล้ว รีบไม่ได้นะครับเสียเลย ต้องค่อยๆ แล้วก็เพิ่มขนาดดอกไปเรื่อยๆนะครับ ถึง ชนกันแล้วนะครับ เห็นแล้วทะลุแล้ว ครับพอทะลุแล้วเราก็เอาห่วงลองดูว่าเข้าได้หรือยังครับ นิดนึงครับเห็นโผล่ออกมาแล้ว แต่ยังแคบไปหน่อย เนี่ยเราก็คว้านให้ใหญ่อีกนิดนะครับ ดอกมะยมมันสามารถ กดไปแล้วมันคว้านข้างในได้นะครับ นี่ได้แล้ว นี่นะครับเข้าได้แล้ว แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปปัดเงาปกตินะครับแล้วก็มาใส่ห่วงทีหลัง นี่ครับ ขัดเงาแล้ว ใส่ห่วงแล้วก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย ห่วงก็จะอยู่ ไม่เหมือนห่วงปกตินะครับ เพราะว่ามันกลมหมด เราจะเจาะแบบปกติไม่ได้ นี่ โอเคนะครับ